มาย่อหน้านี้นะครับ เราก็ ตั้งข้อสังเกตว่านะครับ ตั้งข้อสังเกตด้วยว่า อากาศสะอาดเทียบเท่านะครับ ที่ ส่งจ่ายมาโดยมาตรการ deactivation นะครับ แล้วก็ deposition นะครับ deactivation ก็คือเหมือนกับ อาจจะเป็น in zone เป็น portable air filter ใช่ไหมที่ว่าเป็นกรองที่มันตั้งอยู่ในพื้นที่ หรือว่าพวก UVGI อะไรพวกนี้นะ หรือว่า deposition ก็คือที่มันร่วงตก ไปติดตามพื้นผิวเนี่ยนะครับ ซึ่ง ย้อนหน้าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็บอกว่ามันก็ได้รับผลกระทบโดยตรงนะมาจากความชื้นนะครับ เนาะ ซึ่งสองมาตรการนี้สองกลุ่มนี้มันเพิ่มอากาศสะอาด ที่ส่งจ่ายเนี่ย ไม่เกิน 0.2 air change per hour นะครับ เมื่อเทียบกับกรณีฐาน นั้นมันก็เลยไปเน้นนะครับ ความจริงที่ว่า ตราบใดที่ความชื้นเนี่ยยังคงรักษาให้อยู่ในช่วง พอดีพอดีนะ moderate range นะครับ 50-60% ความชื้นเนี่ย มาตรการการควบคุมความชื้นเนี่ย ก็ โดยทั่วไปแล้วก็ไม่ค่อยมีประสิทธิผลเท่าไหร่ เมื่อมองในแง่ของการที่มันจะมาช่วยลด การแพร่เชื้อโรคนะครับ เนาะ นั้นก็เรื่องความชื้นไม่ค่อยมี มาตรการควบคุมความชื้น ไม่ใช่เป็นมาตรการ ที่ ได้ผลเท่าไหร่นะครับในการลดการแพร่เชื้อทางอากาศนะครับ ถึงแม้ว่าข้อสังเกตนี้เนี่ยอาจจะต้องการ ได้รับการ revisit คือได้รับการทบทวนนะ เพราะว่าการ แบบจำลองที่เกี่ยวกับเรื่อง deactivate ตัวไวรัสเนี่ย มันได้รับการปรับปรุงนะครับ เพื่อที่จะ ไป account for คือเหมือนไป ดูให้ครอบคลุมผลของเรื่อง ผล ไม่ที่ไม่ต่อเนื่องที่เป็นไปได้นะครับ ในช่วงที่ใกล้เคียงกับจุดที่ มันจะมีการตกตะกอน ในตัวฝอยละออง นะครับ ก็ ตรงนี้อ่านแล้วยังงงๆเนาะแต่ว่าในภาพรวมก็คือ อย่างตรงเนี้ยประโยคบนเนี่ยเขาสรุปว่า ความชื้นไม่ค่อยการควบคุมความชื้นไม่ค่อยเป็น มาตรการที่ ได้ผลเท่าไหร่นักนะในแง่ของการลดการแพร่เชื้อโรค ทางอากาศเนี่ย แต่ว่าเขาก็เหมือนมีติ่งไว้นิดนึงนะครับ ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องไปดูทบทวนก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ไอ้โมเดลที่ใช้วิเคราะห์เนี่ย มันได้รับการปรับปรุงขึ้นมาแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พฤติกรรมของไอ้ฝอยละอองเนี่ยที่มันใกล้เคียงกับจุดที่มันจะมีการตกผลึกหรือตกตะกอน นะครับ